อืมครับพี่น้องมาหาเห็ดนะครับกับเป่าปังนะครับอืม นี่คือเป็นเห็ดน้ำหมัก ครับ อืม เห็ดแดงค่ะ อืม แล้วมันก็เอาผักกับน้ำพริกไปด้วย ซื้อผักกับน้ำพริก อะไร หาเห็ดหาเห็ด นี่ครับ ไปต่อนะฮะ เอาครับพี่น้องนี่ตอนนี้ก็พี่มนต์จะใส่เห็ดลงไปเลย อึดอึดอึดอืม ใส่ลงไปเห็ดไหนอะ เห็ด มันไม่ได้เน่านะฮะมันเป็นชีแบบนี้เองนะครับเป็น
กำเฮกำเฮเนี่ย
เห็ดแบบว่าบำรุงนะครับ แล้วก็ใส่สะอมตามไปเลย จะได้กินสุกที่เดียวกัน ง่าย ยอดเลยว่ามันหุงกับเขานั่นแหละ ปึ๊บสุกแล้วมาครับหน้าเราผักไปผักหวานเนี่ยเจ้ากองตัวเสียบแล้วก็น้ำอุ่นขี้เอิดเขาเอ้มานอนน่ะกิน เออมาอาดูกันกายอย่างหยัดตัวอันนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรน้ำอุ่นนะกินเสร็จแล้ว แต่ว่ามนก็อยากให้เขาได้ออกกล้องแล้วก็อยากให้เขาได้ชิมนะครับ ให้ อืมเขาจะเอาก่อนเอ้เฮ้เอ้ตักเอาอะไรเอ้ อืม จานเอาอะอืมเนี่ย เดี๋ยวนะน้ำหมุนน่ะเดี๋ยวไม่ทับปอนเนาะลองชิมด้วยน่ะ เดี๋ยวกล่าวว่าน้ำหมุนมาไปก็ได้กะ
อาปะโจไง กินดีเลย
อืม ว่ามันเลยใส่พริกครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็กินนี่แหละ อร่อยเจียมเจียมไอ้เทียมเลยหวานหวาน อืม ไม่ใช่ ก็ไม่ให้จับมัน อ่ะจ่อยอ่ะ นี่บางคนได้ใครออกกล่องอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วของกับกูตั้งอยู่ในของ มันเล็ดเป็ดเล็ดเป็ด
ป่าเนี่ย
อ่ะนั่งลูก
เออ ไอ
เอาจอนนั่นนะว่าเอาอ่ะเอาแต่ก็นั่ง ปล่อยปล่อยกินน่ะ ไอ้เฮ็ดแรงเตี้ยกินน้องปอมลุงแล้วขี่เขาซื้อกันอ่ะเตี้ย ให้ลงชอบมาเตี้ยเข้าไปหัวนะเดี๋ยวนั้นนะออกนะ
หาหนาวบนหางชักว่างหา
เรียบร้อยนะ เราถึงเรียบ
อืม
เรียบร้อย อืม
ได้สุกยัง ของหวาน ชีวิตดีดีกะหลีมามากินข้าวไอ้อะไรฮะ เนาะ น้องหลี อืม มันจะตั้งหักอ่ะ เอาพิการแต่กุบลงอ่ะ ถ้ากลับไปเป็นข้าวแห้งก่อนเมื่อก่อนผู้เลยเฮียบออกอะไรบ้าง อาหารได้ผู้เลี้ยงเที่ยวนั้นมันก็มีว่ะ กลางคนจะเรียนมองห้องอ่ะ
อะไร
เนี่ยน้ำอุ่น
เอาไปนั่นนั่น พี่แบบ
ทำไมมันไปได้กินกำหูเค็ดหูเสียบก้น
ไม่รู้นะลูก กับแย่บอกเพลงแม่ที่บ้านแม่แม่แล้วว่าเด้
จะตัวหน้าตัวอะไร อาจารย์กินผ้าหางพอ มากิน กินดีๆอ่ะข้าวหงซุปเนี่ย อัพน่ะอ่ะ กินน้ำมันจะเนื้อน่ะ น้ำหมูน้ำเป็ดยามันกินเหียบพวกนี้เนาะ อย่าไปผิดที่นะ ต่อมาก็ลูกเลยมาก็ความมา อาจารย์ก็มาเฮ็ดน่ะเนาะ หวาน
อะไร
ในแบบจันเต้หมดอ่ะคือสองหลวงดอนจันเต้ ก็มันเข้าว่าหาง มันเราซื้อน้ำส้มเลี้ยงก็หน่อยมัน เอาบ่าข้อมูลนะกลุ่มเขาบอก
เอา
ว่าเรามันกายเอาฮะ
ไปบ้านก่อน ไปบ้านก่อน ไปบ้านไปบ้านก่อนให้ต้องหวังใจนกเขา
เอาหางอ่ะ
ได้ได้เป็นเอาเอาไอ้ไอ้แบบเอาเราก่อนเราต้องรบได้เป็นเอา
น้ำส้มสองเจ้านะนะ อืม ไม่เอาเนี่ยหมักหมักผิดเอง ก็รู้ อืม
ยกเรือเข้าแคม
เอาตั้งเอาเอาให้ไปปังตั้งไปนะ
ไปต้องไป
อืม
หวาน
อืมเสื้อคู่เออเจ็ดควบละ เบ็ดเจ็ดคู่ ควบแล้วปุ่นฮะ อ่ะที่มันมันสั่งว่ามันมันไปร้านเธอเลยกินหนึ่งปอกก็เลยหวานนะหรอ อันอุ้มหวานอ่ะผมคล้ายๆเรากินอ่ะ หนุ่มเพราะว่าได้ย้อนดินให้ อืม มันไม่เข้าไปทำ
ว่าเอามือขายตั้งแต่เป็นอันหลวงพี่กี้ไม่จะปีถูกป่ะ
มันก็บอกปังไป
จ้างเด็กมันทำเนี่ย
ไปหาเห็ดมาหน่อยมาเลยแล้วมนทำอะไรก็อร่อยนะฮะเด็กๆก็ชอบกินนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนกัน ก็เลยปล่อยเลย มาเจอเพื่อนเก่า
แล้วใครกินแบบ
กินกินกินอะไรเจนนะ
เอาใครกินแบบ
อืม น้ำอุ่นน้ำข้นดึกพักว่าแข็งกี่ ฉันบอกกินเปี้ยงได้เวียงกินครึ่งอ่ะใครมันได้เวียงหัว ภายใต้นอกกับหัวตักน้ำมันล้นก๊อกอ่ะ ไผ่ผักกระปักไปปากหวานเสียงเฮะ กินนั้นหมดเอามันอิ่มเอาเลยนะ อืม อืมเอาไปเลยไปกินอืมเอาไปทุกอย่างก่อนนะกะโอเคครับมนลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้องสร้างข้อมูลไว้นิดนึงขอบคุณที่ติดตามนะครับเนาะต่อไปนี้ก็คือจะมีคลิปหนอไม่คลิปเห็ดคลิปอะไรติดตามชมและซองชีวิตก็ได้ดังเลยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรแปลกๆนะครับ ให้ชมนะฮะพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้มนเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ความค่านะขอบคุณค่านี่แหละเอาเอิร์ดนี่ผมเอิร์ดความค่านี่แหละ